มาได้จ้ามันนี้กินข้าวลาโก กับหมูพาเด็กหน่อยมาเล่นน้ำเมืองข้างหลัง นั่งหอม
กินแต่บักกอ
ตำบักฮุง อันเพิ่นเฮ็ดสินหลอดมา
ซีวี
กัดกระบอนขาด
ข้าวเหนียว
กล้วยกล้วยตำ ซิมันเลยบ่น้ำตก
หมอ
อาแปะตะแปะตะ
โอ้ยกว่าซะ
มันหยำมันมากินเนื้อ
มันเดือดเดียว มันเดือดเดียว จักแดดบ่ได้หาแดด
โอ้ยสั่งไว้มึงได้เว้ย
เขาก็พักสมบ่ เรียกง่ายลูก
หาแดดพุ่นบ่แม่นแดดเดียว แดดเดียวก็สินุ่มอยู่นี่อยู่ ลูกไผนี่
ลูกคนกลางบ้าน
ลูกอีนางมันเฮ็ดอัน
ลำกอ
อันโอ้มันเป็นคนอิตาลีเด้อยาย ฮะซีเวีย ซีเวีย suo paese dov'è la Claudia?
Albania.
อัลบาเนีย
อันมานี่อะ
อืม
Prova tu, Claudia.
เดี๋ยวนี้แม่นมาเฮ็ดงานอยู่คาสิโน พ่อใหญ่นั่นบ่อยู่พ่อใหญ่ไปเที่ยวดู ดู
นี่ไงเด้
พ่อใหญ่เมาริเซียว
อ่า
โอ้ยให้เราเที่ยวเนี่ยปกติเรากระเป๋า
เลยจ้าง
แม่มาเฝ้า ที่นั่นเศร้าเฮ็ดแล้ว
เฮ็ดคือเก่า มื้อหนึ่ง
เฮ็ดตอนกลางคืน
เขามาแลกเงินนำมัน
ตอนแรก
มันจมให้เขา เขาเลยบ่บอก เมาริเซียวเมาริเซียวก็เลยให้มัน
หายบ่อย มัก
ภาษา
เดี๋ยวนี้มันดีขึ้นฮะ
ภาษาเฮ็ดงานอันส่ำนี้ซื่อเนาะเขามาแลกเงินมันรำคาญมันเสียว มันเขิงมัน
แต่กี้มันยังดีแต่กี้มันขาขึ้นตีนขึ้นตั้งโต๊ะ
<laughs>
เนาะ
อืม
มันเขิงมันก็เลย
หน้าบูดๆแน่
มันก็เลยอั่น เขาก็เลยด่ามัน
นั่งเล่นโทรศัพท์เออ
อืม
เขาเลย
เอาออกมา
เขาเลยฟ้อง
อืม อืมถือตัง
อันซุมื้อนี่ พ่อแม่เฮ็ดงานบ่เบิ่งลูกจักเทื่อยาย มาเล่นตั้งแต่เช้าฮอดแลงกินข้าว3 ทุ่มพ่อแม่เลิกงานมา3 ทุ่มก็ได้กินข้าว
ขนาดมันบ่กินหยังเลย
ลูกข่อยมันก็กินเด้อ
มันกินหยังมันหุ่นดี
มันยังหุ่นอวบอยู่
È freddissimo, lei se l'ha messa addosso.
ว่าเดี๋ยวเขาเฮ็ดพิซซ่า สี่คนหุ่มข้าวเหนียวเบิด
ฝรั่งงงกินข้าวเหนียว อืม พวกนี้กินข้าวใส่มือ
Voleva entrare nel lago, però dopo l'acqua del lago gli sembra troppo calda, troppo fredda, allora si è messa addosso il specchio che dell'acqua del fiume che è più fredda e dopo l'acqua del lago ti sembra calda.
<laughs> ต้นหน่อย
È calda?
มีฝรั่ง ของผู้ตูดออก
ซิมอีกคำหนึ่งก็สิไปละ
บ้านเห็นเด็กน้อย
ไปใช้อ่ะ
ไปยังไปวิดีโอเนี่ยสปิดแล้ว
นะ
เมื่อวานเห็นเด็กน้อยอีนางหนึ่งตาฮักตาฮัก
มัน ขี้คร้านถือ เมื่อยมือ
บ่แม่นว่าตาฮักหน้าตาเด้
อืม
นิสัยมันนะมันนั่งเนาะมันย่างบ่ทันได้ได้มันน้อยๆมันเห็นข่อยมันเห็นจังซี่ล่ะ เฮ็ดใส่ข่อยจังซี่ <laughs> เออเด็กน้อย
ตอนแรกว่าย่ำเลยนี่ว่าจะมาย่ำบ้านในหนุ่ย
Ma il ponte!
ว่าจะมา
Il ponte
พอดีเลยโอ๊ย
dell'acqua.
โทษออสินโดดก็น่าก็ได้ปะโทษไปนำก็เลยได้เวลาย่ำไปกด
อืม
Voglio bere.
กุนเชียง
มันเชิงจนใหม่มันบอก
อืม
จับมงงูถาบ่ได้พริกบ่ได้ กลับ
Vai prendere dentro.
Aspetta. Speriamo che
มันก็บ้านป้าซุมื้อแล้วยายมาลาโกเนาะมาเล่น
ไป
เด็กน้อย
Sentirla tu che io prendo
ประมาณ4 โมงก็พามันลงมาแล้ว
อืม มันนี่ขี้ไข่น้ำมันคือกัดเออจับวะจับก่อนเฮง
4โมงก็เขาพาลงมา
ไม่ค่อยมีคนหนึ่งบอกช่วงนี้
ก็มีส่ำนี้ล่ะ
น้ำบ่ไหล
ปกติน้ำมันลงกว่านี้นะ
ก็เมื่อ คันสิไปอั่นข้างบนก็
ฝนก็บ่ได้ตกนะ
Fredda.